สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นิดก็จะเตรียมตัวไปส่งคานิแล้วก็จะกลับมาเตรียมตัวไปหาหมอกันนะคะ วันนี้นะคะนิดก็จะไปหาหมอคุณหมอนัดช่วงนี้ถี่มาก ตอนนี้คือ อ้วนมาก น้ำหนัก 70 กว่ากิโลแล้วค่ะ คิดหนักเหมือนกันนะคะ หลังคลอดเนี่ยคิดว่าน่าจะลดยากท้องนี้ เพราะว่าตอนท้องคานี้เนี่ย ลดไวมาก น้ำหนักขึ้นแค่ 10 กิโลนะคะ เพราะว่า เป็นเบาหวานตอนตั้งครรภ์ ต้องควบคุมอาหารแล้วมันก็ทำให้เราน้ำหนักขึ้นน้อยนะคะ แค่ 10 กิโลก็ไม่เยอะ แล้วทีนี้มันก็ลดง่ายมากหลังคลอดก็คือ ประมาณ 6 สัปดาห์ค่ะ ลดลงเหลือแบบ น้อยกว่าตอนก่อนท้องอีกอะ เพราะว่าตอนท้องน้ำหนักประมาณ 55 นะคะ ก่อนท้อง คานี้ พอหลังคลอด 6 สัปดาห์หนัก 54 คือลงไวมาก แต่ท้องนี้นี่ดูลักษณะแล้วน่าจะไม่ไว เพราะว่าน้ำหนักขึ้นเยอะ เพราะว่าน้ำหนักตั้งต้นก็แตกต่างกันนะคะ ตอนท้องคราวนี้น้ำหนักตั้งต้น 55 54 55อะไรประมาณนั้น แต่น้ำหนักตั้งต้นท้องเนี้ยมันประมาณ 58 59 แล้วแหละตอนนั้นอะ คือ ค่อนข้างอ้วน เพราะว่าช่วงแรกๆที่นิดทำ YouTube เนี่ยนิดจะทำ YouTube เป็นแบบพวก ทำเค้กเนาะ แล้ว พอทำแล้วเราก็ต้องชิมต้องกินนะคะ มันก็ทำให้น้ำหนักเราขึ้นเยอะมาก ช่วงนั้นก็กินเยอะด้วยแหละ ช่วงต้นปีก็กลับไทยไปก็ไปกินอีก คือกิน ไม่หยุดเลย น้ำหนักมันก็เลยค่อนข้างเยอะ ตอนก่อนท้องนะคะ ก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะลดได้ไหม นะคะ ใช้เป็น ยี่ห้อ Bioderma เป็นครีมกันแดด นี่นะคะ SPF 50 ไม่รู้ว่าใช้ดีหรือเปล่านะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยมีแดด ก็คือทาไป ถึงไม่มีแดดก็อย่าลืมทากันแดดนะคะ เพราะว่าเราเจอแสงไฟ ในบ้านเนาะ แล้วก็ พวกแสงจากมือถือเนี่ย อันนี้ก็ทำให้ เกิดริ้วรอยได้เหมือนกัน อันนี้จะดูลอยๆนิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวสักพักมันก็จะ เข้ากับผิว เดี๋ยวล้างหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะไปทำกับข้าวกิน เพราะว่าหมอนัดตอนเที่ยงตรงนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่กินข้าวก่อนมันจะหิวเกินไป ปล่อยให้ตัวเองหิวไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ต้องกินตรงเวลา เสร็จแล้วก็ทาลิปมัน นี่ใช้เป็นยี่ห้อของที่นี่นะคะ ใช้ดีมาก คือขาดไม่ได้เลย เคยใช้ตัวอื่นนะคะ แล้วมันคือมันแห้งไวอะแต่ตัวนี้คือทาตอนก่อนนอนตื่นขึ้นมาคือ ปากยังชุ่มฉ่ำอยู่เลยอะ ใช้ดีมาก เดี๋ยวถ้าเกิดกลับเมืองไทยเผื่อมีที่ว่างเดี๋ยวจะใครอยากฝากหิ้ว นี่โยนหินถามทาง ช่วงนี้ก็แทบไม่ได้แต่งตัวเลยนะคะ เพราะว่า เรากำลังท้องด้วยเนาะมัน ท้องโตแล้วมันก็เหนื่อยค่ะ ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรมาก แค่ลุกขึ้นเดินไปกินน้ำนี่เหนื่อยละ อย่าว่าแต่แต่งหน้าเลย อันนี้คือ ไม่ต้องตกใจนะคะ หน้ามันขาวนิดนึงเพราะว่า เราเปิดไฟ แต่ความจริงคือหน้าไม่ได้ขาวขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวไปทำกับข้าวกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแต่งตัวไปหาคุณหมอกันเนาะ นี่นะคะ ผลงานณปัจจุบันดูพุง35 สัปดาห์ใหญ่มาก ตอนท้องคานี้นะคะ ตอนก่อนคลอดยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลย คือท้องนี้ใหญ่แบบอึ้งอะ คือใหญ่อะไรขนาดนี้จ๊ะ แต่คือลูกนี่ตัวไม่ได้ใหญ่นะคะ ตอนท้องคานี้เนี่ยคานี้ตัวใหญ่กว่าเยอะเลย แต่ท้องนี้เนี่ยเด็กเขาตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ คิดว่าเราคงอ้วนแหละ น้ำ หนังพุงเราคงหนาแหละเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทำกับข้าวกัน นี่ก็จะทำผัดเผ็ดไก่ใส่ถั่วนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดด้วยนิดนึง มีผักอะไรก็ใส่ไป ตอนนี้นิดก็จะกินแบบคนเป็นเบาหวานนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง นิดก็จะเอาไขมันเอาหนังเนี่ยออกให้หมดเลย จะใช้เฉพาะเนื้อนะคะ ติดมันนิดหน่อยไม่เป็นไร อันนี้สำหรับคนเป็นเบาหวานก็ดูได้นะคะว่าเอาไปทำกินกันได้ นิดก็จะหั่นเนื้อให้เป็นชิ้นแบบนี้ เสร็จแล้ววันนี้นิดก็ไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตมาได้หัวใจไก่มาด้วย ก็เลยเอามาใส่ผสมกันด้วยนิดนึงนะคะ เราก็จะผ่าครึ่งแบบนี้ค่ะ ส่วนถั่วนี่นิดก็จะใช้ถั่วของที่นี่นะคะ เขาจะเป็นถั่วแบบสั้นๆ อันนี้ถ้าเกิดกินดิบบางคนจะท้องอืดนะคะ ตอนนี้นิดก็มีปัญหาเรื่องท้องอืดด้วยเพราะว่าเรากำลังท้องอยู่นิดก็เลยจะเอามาต้มก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปผัด ส่วนนี้ก็เป็นเห็ดชอมปิยองก็หั่นเป็นชิ้นตามชอบเลย ประมาณนี้นะคะ ถั่วที่เราต้มก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะ ทีนี้นิดก็จะมาเริ่มผัดเลย เติมน้ำมันไปนิดเดียวนะคะ ใช้น้ำมันอย่าเยอะ แล้วก็เครื่องแกง อันนี้จะเป็นเครื่องแกงชุมพรผสมกับเครื่องแกงนครศรีธรรมราชนะคะ ผัดเครื่องแกงให้หอมนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะเติมเนื้อสัตว์ลงไปค่ะ อันนี้ก็ผัดลงไปให้เนื้อสัตว์สุกนะคะ ถ้าเกิดกลัวไม่สุกนี่ก็คือเติมน้ำลงไปนิดหน่อย หลังจากนั้นก็เอาฝาปิดไว้ค่ะ อันนี้นิดก็จะเอาฝาปิดเนาะ เพราะว่ามันจะมีชิ้นหนึ่งที่เป็นกระดูกนิดไม่อยากทิ้ง นิดก็จะปิดฝาแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดผัดลงไปเลย ตอนนี้นิดยังไม่ปรุงเยอะนะคะ เพราะว่าเครื่องแกงมันมีรสชาติอยู่แล้ว ทีนี้ก็จะตักตัวถั่วลงไปค่ะ อันนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นนิดก็จะใส่ใบมะกรูดค่ะ อันนี้เป็นใบมะกรูดแช่แข็งเนาะ นิดซื้อต้นมาใส่กระถางปลูกไว้ แล้วก็เติมซีอิ๊วขาวนิดนึง แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ แค่ปลายช้อนนิดเดียวจริงๆ เสร็จแล้วก็ผัดลงไปเลย ก็คือว่ารสชาติจะไม่ได้จัดจ้านอะไรมากนะคะ คือตอนเป็นเบาหวานเนี่ยพยายามกินให้แบบเกือบๆเหมือนจะคลีนนะคะ คือพยายามงดไขมันงดของทอด ใส่ถ้าเกิดจะปรุงกับน้ำตาลก็นิดเดียวจริงๆนะคะ บางคนงดได้ก็งดเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นจานข้าวที่นิดจะกินวันนี้นะคะ ข้าวก็ตักนิดเดียว สามารถแบ่งกินได้2มื้อนะคะ ทีนี้ก็ขึ้นรถเมล์กันค่ะ ไปหาคุณหมอกัน ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องที่ว่าเขาตรวจวัดการเต้นของหัวใจเด็กนะคะ นิดถ่ายได้มาแค่นี้เพราะว่าข้างนอกเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายเนาะ ต้องนอนอยู่ในห้องนี้ประมาณ 20-30 นาทีค่ะ แล้วพยาบาลเขาจะมาตามไปทำอย่างอื่นต่อเนาะ เสร็จแล้วก็กลับบ้านกันเลยค่ะ อันนี้เซอร์ไพรส์มาก ค่าตั๋วรถเมล์นะคะ ขึ้นจาก 2.90 ยูโรเป็น 3 ยูโร นี่นะคะ หาหมอเสร็จแล้วไปเจอร้านโดนัทร้านหนึ่ง พอดีคานิชอบกินโดนัทมาก ก็เลยซื้อมาฝากเขา อุ้ยน่ากินมากเลย แต่แม่อดนะคะ เพราะว่าแม่เป็นเบาหวานตั้งครรภ์อยู่กินไม่ได้ เดี๋ยวเราดูตอนเย็นนะคะ ว่าเขาจะชอบหรือเปล่า กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ บ่าย 3แล้ว เดี๋ยวจะได้ไปรับลูกชายแล้วค่ะ วันนี้ไปหาหมอนะคะ ก็ไป ตรวจเช็คตามปกติ เพราะว่า ท้อง สัปดาห์ที่ 35 แล้วนะคะ ใกล้จะคลอดแล้วเหลืออีกประมาณ 4-5 สัปดาห์ก็น่าจะน้องก็น่าจะมาละ คุณหมอก็ตรวจ ขนาดน้ำหนัก แล้วก็เจาะเลือดไปครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักของแม่ตอนนี้แม่หนัก 70 กว่ากิโลแล้วนะคะ 70 รู้สึกว่าจะเป็น 70.3 กิโล ค่อนข้างหนักเลย เพราะว่าตอนท้องแรกเนี่ยท้องคานี้เนี่ย ก่อนคลอดคือ 65 นะคะ คือหนักน้อยกว่านี้ 5 กิโลเลย ก็ทุกอย่างก็โอเคนะคะ คุณหมอบอกว่า น้ำหนักเด็กแล้วก็ ส่วนสูงของเด็กก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ปกติโอเคดี แล้วก็ น้ำคร่ำปริมาณน้ำคร่ำก็ปกติ การไหลเวียนของเลือดในมดลูกก็ถือว่า ปกติดีนะคะ คือไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง ตอนนี้ก็เหลือแค่ว่า นิดมีนัดกับคุณหมอเบาหวานนะคะ พรุ่งนี้ก็คือจะต้องไปหาหมอเบาหวาน แล้วก็อาจจะมีการแนะนำเรื่องโภชนาการต่างๆนะคะ คงไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่านิดก็เคยไปหาแล้วเนาะตอนสมัยก่อนที่ท้องคานี้นิดก็เป็นเบาหวานตั้งครรภ์เหมือนกัน ที่นี่เขาก็ให้ diet ค่ะ ถ้าเกิดว่าเรายังควบคุมน้ำตาลตัวเองได้ โดยการ diet เขาก็จะไม่ฉีดอินซูลินนะคะ ซึ่งมันก็จะค่อนข้างเป็นข้อดีตรงที่ถ้าเกิดเราไม่ฉีดอินซูลินของที่เนี่ย เราสามารถเลือกโรงพยาบาลที่เราจะคลอดได้ คลอดที่ไหนก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เราต้องฉีดอินซูลินเนี่ย มันจะมีแค่ตัวเลือก 2 โรงพยาบาลเท่านั้นในเมืองนี้นะคะ ที่เขาจะ รับทำคลอดสำหรับแม่ที่ฉีดอินซูลิน เพราะว่าการฉีดอินซูลินเนี่ยมันจะมีผลกับตัวเด็กนะคะ หลังคลอดว่าบางครั้งเขาอาจจะน้ำตาลตกหรือน้ำตาลต่ำกว่าเกณฑ์ปกติ ซึ่ง จะมีแค่โรงพยาบาลใหญ่ในเมืองนี้ แล้วก็อีกโรงพยาบาลหนึ่งจะเป็นโรงพยาบาลสำหรับเด็กโดยเฉพาะนะคะ เขาถึงจะรับทำคลอด แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีการฉีดอินซูลินเนี่ยก็คือว่าสามารถคลอดที่โรงพยาบาลไหนก็ได้ ซึ่งนิดอยากจะคลอดที่โรงพยาบาลเดิม ตอนที่สมัย คลอดคานี้นะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้าน นั่งรถไปประมาณ 1-2 นาทีนะคะ เดินไปก็ไม่ถึง 10 นาทีใกล้ๆเอง ก็จะสะดวกกว่า นิดก็คิดว่าน่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ คิดว่าไม่ต้องฉีดอินซูลิน เพราะว่าตอนนี้นิดก็ควบคุมอาหาร ตั้งแต่รู้ว่า ตั้งแต่ตรวจพบว่าเป็นนี่ก็คือควบคุมอาหารตลอด ซึ่ง นิดก็ตรวจน้ำตาลเองนะคะ ผล ปริมาณน้ำตาลก็ถือว่าโอเค ไม่ได้เกินเกณฑ์ ถ้าเกิดเรากินอย่างถูกวิธีเนาะ ตอนนี้น้องก็ดิ้นเก่งมากเลยค่ะ ดิ้นคือดิ้นแต่ละทีเนี่ย สะเทือนเลยนะคะ คือดิ้นหนักกว่าตอนท้องคานี้อีกขนาดคานี้เป็นเด็กผู้ชายนะ คานี้นี่คือยังดิ้นน้อยกว่าน้องคนนี้นะคะ คนนี้ก็เป็นน้องผู้หญิงเนาะแต่ดิ้นหนักมาก คือท้องบิดท้องเบี้ยวเลยนะคะ แล้วก็ บางครั้งก็เจ็บไปเลย ก็ เรามาลุ้นกันว่า น้องจะคลอดวันไหนนะคะ ตอนนี้ก็นิด list รายชื่อไว้หลายรายชื่อแล้วก็คือจะรอตั้งชื่อตามวันเกิดเนาะ ให้เขาเรียกว่าอะไรให้สมพงษ์กับวันเกิด ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่นั่งฟังจนจบคลิป ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานตั้งครรภ์ก็สามารถเม้นมาคุยกันได้นะคะเผื่อจะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะ เพราะว่านิดก็ค่อนข้างมีประสบการณ์ในท้องแรกอยู่แล้วนะคะ ตอนที่เป็นเบาหวาน การควบคุมอาหาร การกินอาหารยังไงให้น้ำตาลไม่เกินเกณฑ์นะคะ อันนี้ นิดก็พอจะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้ค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้นะคะ แล้วชอบก็รบกวน กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย <laughs> โอ้โห ขอบคุณครับแม่หรือยังลูก
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับดูสิ ขอบคุณ
สวัสดีครับ
โอ้ย
Ich will aber
ครับ กินสรุป อุ้ยแซ่บบ่ แซ่บบ่ครับ อุ้ย
Das helfen Mama.
พี่เดลูกแกะออกมั่งสิ แกะออกมั่งสิ นี่เราก็กิน <laughs> บ๊ายบายติ
Bye bye.
บ๊ายบายโอเค